รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการงดงามสมนามเมืองไทย ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทางททบ 5 แห่งนี้ ทุกวันจันทร์เวลา 16:05 น.ถึง 16:30 น.ค่ะ และวันนี้นะคะ เราเตรียมเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์ และก็มีคุณค่าสำหรับทุกท่านในครอบครัว และเป็นช่วงที่สำคัญนะคะ เป็นช่วงของสารคดีชุดร่มฟ้าพระบารมีค่ะ โปรดติดตามชมค่ะ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นศูนย์ศึกษาที่มีบริการแบบเบ็ดเสร็จ มีการศึกษาทดลองและสาธิตให้ความรู้ตามแนวพระราชดำริแก่เกษตรกรและประชาชน ในลักษณะสหวิชาการ ทั้งด้านการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ การส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร ปศุสัตว์ และประมง ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ที่เข้าไปเรียนรู้ได้นำไปประยุกต์ใช้ตามความเหมาะสมในพื้นที่ของตนเอง
ก่อนอื่นก็คงจะพูดถึงพระองค์ท่านนั่นแหละ เพราะว่าถ้าไม่มีพระองค์ท่าน วันนี้ก็คงไม่มี ขอบคุณเจ้าหน้าที่ศูนย์ เจ้าที่ส่งเสริม และทุกคนที่มาดูว่าควรจะส่งเสริมอะไร และไปได้ เขาก็ส่งเสริมตรงนั้น คนของพระองค์ท่านจะถูกสอนให้ไปดูแลคนนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ผมอยากจะแนะนำว่าเมื่อท่านอยากหาความรู้ รู้เรื่องอะไร ในศูนย์เขามีเรื่องอะไร แล้วนำมาก็มาทำจริงๆไม่ตั้งมาก แล้วค่อยขยับขยับแล้วทุกท่านจะประสบผลสำเร็จเหมือนที่ผมกำลังยืนอยู่ตรงนี้ สอนเรื่องการขยายพันธุ์มะนาวสอนเรื่องการทำผักให้มันยั่งยืนสอนเรื่องการเพาะผักไฮโดร สอนเรื่องการขยายพันธุ์เสาวรส ต้นเสาวรสที่จะเอามาทำเป็นต้นต่อต้นสายพันธุ์ ต้องเป็นของพื้นเมืองพื้นบ้านเพราะจะมีแรงต้านทานเรื่องโรคครับ
ในช่วงของชีวิตวิถีใหม่ นับเป็นแนวทางที่จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยสร้างเสริมปรับหาวิธีการดำรงชีวิตแบบใหม่ ซึ่งขึ้นอยู่กับการออกแบบทั้งส่วนตัว ครอบครัว รวมทั้งด้านเกษตรกรรม เพื่อที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุข ตามแนวพระราชดำริ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ความมั่นคง บางคนอาจจะคิดว่ามีบ้านหลังใหญ่ มีเงินทอง มีการใช้ชีวิตอย่างหรูหรา แต่สำหรับของตัวพี่เองนะเจ้า มันบ่ได้จำเป็นจะต้องเป็นบ้านหลังใหญ่ แต่เป็นบ้านที่อยู่แล้วเต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น เปิ้นฮ้องว่าการช่วยเหลือ การพึ่งพาซึ่งกันและกัน ซึ่งนอกจากเราจะได้ในครอบครัวของตัวเราเองแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านหรือคนในชุมชนได้ตัวอย่างเงี้ยเจ้า แล้วมันสามารถที่จะถ่ายทอดทางพันธุกรรม สู่ลูกสู่หลานได้ ในเมื่อเราปฏิบัติเราคิดเราทำตัวแบบที่พ่อสอนทำให้มันพอดี ทุกอย่างตั้งอยู่ในความพอดีและพอเพียงชีวิตของเราอ่ะก็อยู่ไปได้ แล้วก็ได้แบบมีความสุขที่สุดตัว ฉันเกิดในรัชกาลที่ 9 ถึงแม้จะบ่มีพ่อหลวงที่จะคอยสั่งคอยสอน แต่ว่าทุกวันเนี้ยทุกคำสอนของพ่อได้นำมาประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ถ่ายทอดให้กับหลายๆคนที่เปิ้นบ่เคยได้เข้ามาสัมผัสได้เข้ามาอยู่ณจุดนี้ แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆฝ่ายหลายๆหน่วยงานที่เปิ้นเห็นความสำคัญว่าในเมื่อเอามาประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ยได้ผลสำเร็จมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ไม่ได้บอกว่าจะต้องมีรถมีบ้านมีที่อะไรอย่างหมายถึงว่ามีชีวิตที่ดีไม่ใช่ แต่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขมันเต็มมันล้นอยู่ในหัวใจ แล้วก็อยากให้คนอื่นนะเจ้าตี้เปิ้ลยังบ่มีโอกาส ลองเปิดโอกาสแล้วก็เปิดใจตัวเอง ลองทำในสิ่งที่คิดว่าอ๋อมันบ่ใจมันยากมันอย่างทุกอย่าง แต่ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราเจ้า ถ้าใจเราตั้งมั่นทุกอย่างเป็นไปได้ แล้วสิ่งที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อความสุขของตัวเราเอง แล้วก็ครอบครัวแล้วก็คนที่อยู่รอบข้าง
นอกจากเกษตรกรจะเข้าไปศึกษาหาความรู้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประชาชนและนักเรียนนักศึกษาก็สามารถเข้าไปดูงาน เพื่อนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้กับครอบครัวและวิถีชีวิตที่กำลังปรับเปลี่ยนสู่ New Normal แต่เดิมอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ชายแดน ซึ่งต่อมารัฐบาลได้ใช้นโยบายการเมืองนำการทหาร ยุติสถานการณ์สู้รบ ชาวไทยภูเขาเผ่าม้งได้เป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย รัฐบาลจึงได้ให้การแก้ไขปัญหาความมั่นคงได้ในระดับหนึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ตั้งโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดเลย โดยปฏิบัติงานโครงการตามแนวพระราชดำริด้านงานพัฒนาป่าไม้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
วัตถุประสงค์นี่คือนำแนวพระดำริของพระอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับมาปรับใช้ให้การจัดการคนกับป่าให้อยู่ด้วยกันได้นะครับเราเริ่มดำเนินการนี่คือการ ปลูกกาแฟอาราบิก้าในพื้นที่ความสูง 1,200 เมตรจากน้ำทะเลนะครับกาแฟอาราบิก้าที่ปลูกเนี่ยจะเป็นเรียกว่าแห่งแรกในประเทศไทยนะครับที่ปลูกกาแฟใต้สนในการดำเนินการตั้งแต่เริ่มตั้งโครงการจนปัจจุบันนะฮะคือทางเราเองเนี่ยได้ส่งเสริมให้ราษฎรปลูกกาแฟอาราบิก้าหลายสิบรายแล้วก็ได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยปลูกสตรอเบอรี่ 1080 นะครับซึ่งสตรอเบอรี่ 1080 ของภูหินร่องกล้าเนี่ยจะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์แล้วจะไม่เหมือนที่ใดในประเทศจะหวานกรอบอร่อยซึ่งเป็นการเพิ่มรายได้ของชาวบ้านคืออย่างที่ทางนโยบายของกรมอุทยานเนี่ยคือเราต้องการส่งเสริมให้ราษฎรเนี่ยใช้พื้นที่ดินที่มีอยู่น้อยจำกัดเนี่ยและมีรายได้เพิ่มขึ้นมากแล้วก็เราจะให้เขาหยุดยั้งในการทำลายป่าเราเองเราก็จำเป็นจะต้องส่งเสริมให้เขามาดำเนินการในพื้นที่ที่ว่าน้อยแล้วก็ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับ
แนวพระราชดำริสำคัญคือให้คนอยู่ร่วมกับป่าไม้โดยพึ่งพาซึ่งกันและกัน ชาวไทยภูเขาเผ่าม้งหันมามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาป่า ป้องกันไฟป่า ดูแลสัตว์ป่า ซึ่งเจ้าหน้าที่ของโครงการตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า จะคอยให้คำแนะนำ รวมทั้งประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้แก่ชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง ได้มีอาชีพทำกินสุจริต ให้ความร่วมมือใส่ใจดูแลแปลงผลไม้ เช่นสตรอเบอรี่ และเสาวรส รวมทั้งไร่กาแฟ เพื่อสร้างผลผลิตที่ดีออกสู่ตลาด อันจะทำให้ครอบครัวมีรายได้ทุกครัวเรือน
การต่อยอดตรงนี้ทางเราเองเราให้ความรู้อย่างเดียวนะฮะคือประชาชนเนี่ยในพื้นที่บ้านใหม่ร่องกล้าเนี่ยเขาก็เริ่มทำแบรนด์กาแฟอาราบิก้าของเขาคือรสชาติของกาแฟที่นี่เนื่องจากสภาวะภูมิอากาศนะครับ รสชาติเราค่อนข้างจะใช้ได้นะฮะในเรื่องของกาแฟทางโครงการเองได้สนับสนุนสตรอเบอรี่ 1080 เนี่ยที่ภูหินร่องกล้าเนี่ยคือเราทำแบรนด์ของเราเองคือเรียกว่าสตรอเบอรี่ร่องกล้าร่องกล้าสตรอเบอรี่ซึ่งเราจะเป็นรสชาติของเราจะไม่เหมือนที่ใดในประเทศไทยแล้วก็มันจะหวานและกรอบนะครับก็เราก็เริ่มทำแบรนด์ตัวนี้มาทางกรมอุทยานนะครับได้นำแนวพระบรมราชโองการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับคือสืบสานรักษาต่อยอดซึ่งกรมอุทยานได้นำตัวนี้เป็นแนวทางในการที่จะพัฒนาพื้นที่หรือพัฒนาโครงการพระราชดำริเนี่ยเพื่อที่จะให้ประชาชนมี ความสุขมีอาชีพที่มั่นคง มีรายได้ที่มั่นคง แล้วก็ป่าไม้ยังคงอยู่ ซึ่งทางกรมอุทยานก็จะดำเนินการให้ดีที่สุดเท่าที่เราได้รับมอบหมายหน้าที่ปฏิบัติครับ
คลองดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี มีอายุกว่า 150 ปีแล้วค่ะ สถานที่แห่งนี้นอกจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เรารู้จักกันในนามตลาดน้ำดำเนินสะดวก ที่ทั้งคนไทยและต่างชาติ นิยมแวะเวียนมาท่องเที่ยวชมสวน และวิถีชีวิตริมน้ำของคนไทย คลองดำเนินสะดวกยังถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ของชาวบ้าน 3 จังหวัด คือ กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร และราชบุรีค่ะ คลองแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปีพ.ศ.
2409 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ทรงมีพระราชดำริโปรดเกล้าให้สมเด็จพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาค เมื่อครั้งเป็นพระประสาทสิทธิ์ตำแหน่งพระสมุหกลาโหม ได้มีการขุดคลองเชื่อมระหว่างกรุงเทพถึงสมุทรสาครและราชบุรี โดยมีแม่น้ำแม่กลองเป็นสื่อกลางค่ะ ซึ่งการขุดคลองในยุคนั้นมีมากมายเพราะต้องการเพิ่มพื้นที่ปลูกข้าวและเป็นช่องทางขนส่งสินค้า เรื่องราวประวัติศาสตร์เล็กๆของแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ยังมีอีกมากมาย เสน่ห์ของคลองดำเนินสะดวกมีทั้งตลาดน้ำ วิถีชีวิตของผู้คน เรื่องราวประวัติศาสตร์และการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เช่น กิจกรรมท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ชมเส้นทางเสด็จประพาสของในหลวงรัชกาลที่ 5 ที่บ้านมหาดเล็กเจ็กฮวด
ก็ผมก็มีความภาคภูมิใจฮะที่ครั้งหนึ่งที่กงผมที่ได้ใกล้ชิดกับพระองค์ท่านรัชกาลที่ 5 เพราะว่าพระองค์ท่านก็ เป็นพระองค์ท่านที่เข้ากับประชาชนได้ดีที่สุดอะครับเป็นแบบว่าเหมือนกับว่า เหมือนกับติดพื้นดินนะ ครับหรือว่า ไม่ถือองค์ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ กงบอกว่าพระองค์ท่านตอนที่กงไปเข้าเฝ้าอะไรเนี่ยกงก็กลับมาเล่าให้คุณป้าฟังคุณป้าก็จะมาเล่าให้ผมฟังว่า พระองค์ท่านทรงทำตัวเหมือนกับประชาชนธรรมดา มากเลยครับ แล้วก็มีความภูมิใจว่าครั้งหนึ่งพระองค์ท่านได้ มาเสด็จขึ้นมาประทับบนบ้านหลังนี้ก็เพื่อเป็นมงคลยิ่งอันใหญ่หลวงก็คือ มีความภาคภูมิใจมากในอำเภอดำเนินสะดวกก็มีอยู่บ้านหลังนี้ก็หลังเดียวที่ว่าพระองค์ท่านได้เสด็จมาครับได้รับมรดกมาตกทอดมาจากคุณปู่คุณย่า ไล่ขึ้นมาครับ ก็ทุกวันนี้ก็ ดูแลบ้านแล้วก็ดูแลสวนทำเกษตรกรรมครับก็จะปลูกพวกผลไม้ ก็ได้ ความอุดมสมบูรณ์จากแม่น้ำลำคลองเนี่ยครับ จากความอะไรอะ เป็นความ ดำริของพระองค์ท่านรัชกาลที่ 4 เล็งเห็นว่าการชลประทานการคมนาคมการอะไรเนี่ยถ้าเราได้ขุดคลองดำเนินสะดวกเชื่อมระหว่าง แม่น้ำท่าจีนกับแม่น้ำแม่กลองการเป็นอยู่ ของราษฎรจะอยู่ อุดมสมบูรณ์มากนะฮะ ครับ
ผ่านมากว่า 100 ปี บ้านมหาดเล็กเจกฮวดยังคงพยายามรักษาสภาพเดิม รวมไปถึงแสดงถ้วยชามเครื่องใช้ และสำรับอาหารในครั้งนั้น โดยมีคุณสิริชัยน้อยประเสริฐ ซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่ 3 เป็นผู้ดูแลสถานที่ บอกเล่าเรื่องราวให้คนรุ่นหลังที่แวะเวียนไปสัมผัสอยู่ไม่ขาดสายค่ะ ล่องเรือลัดเลาะเข้าสู่สวนผลไม้ของแม่ทองหยิบค่ะ สวนจากภูมิปัญญาชาวบ้าน และวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ที่ปรับเปลี่ยนพื้นที่ลุ่มน้ำท่วมขัง ให้กลายเป็นแปลงเกษตรผสมผสาน ปลูกผลไม้ตามฤดูกาลหลากหลาย ทั้งมะพร้าว ส้มโอ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ คุณค่าของเรื่องราวคลองดำเนินสะดวก ที่สายน้ำบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของทั้งชาวบ้านในพื้นที่ ที่น่าประทับใจมิรู้ลืมจริงๆค่ะ
บ้านคือวิมานของเรา ยิ่งถ้าได้นอนพักและมีกลิ่นหอมอบอวลรอบกายในทุกห้องของบ้าน ก็คงจะยิ่งมีความสุขเกินรำพันนะคะ ดอกไม้แห้งอบหอม ถือเป็นของหอมที่อยู่กับบ้านคนไทยมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยค่ะ เราก็เรียกว่าบุหงารำไป แต่เดี๋ยวนี้ได้กลายมาเป็นดอกไม้แห้งอบหอมสารพัดกลิ่น สำหรับเทียนหอมเป็นเครื่องหอมอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่สร้างความผ่อนคลาย เพราะนอกจากกลิ่นหอมแล้ว เมื่อจุดเทียนก็จะมีแสงไฟเป็นตัวสร้างบรรยากาศให้บ้านอีกด้วยค่ะ ส่วนธูปอโรมาหรือกำยานหอม จะเป็นอีกกลิ่นหอมหนึ่งนะคะ ที่ควรใช้ในพื้นที่แบบเปิด คือกลิ่นจะหอมฟุ้งกระจาย เพิ่มบรรยากาศให้ผ่อนคลายในช่วงนั่งทำงาน หรือช่วงเอนกายเพื่อพักผ่อนค่ะ ส่วนเครื่องพ่นไอน้ำที่ขอแนะนำเป็นการเพิ่มกลิ่นหอมด้วยเครื่องพ่นไอน้ำ นำเอาเทคโนโลยีมาช่วยให้บ้านหอม ซึ่งเหมาะสำหรับห้องที่อากาศแห้งจากการเปิดใช้เครื่องปรับอากาศ ไม่ยากเลยนะคะ ที่เราจะทำให้บ้านเราหอมชื่นใจ แล้วก็เป็นวิมานแสนสุขของเราค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการงดงามสมนามเมืองไทยแล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันจันทร์เวลา 16:05 น.ถึง 16:30 น.ค่ะและสามารถชมย้อนหลังได้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube ด้วยค่ะและวันนี้ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ